คนชี้โชค งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม ให้เลขเด่นบน สอง เก้า ชุดสองตัว เก้า สอง เก้า ห้า เก้า แปด ชุดสามตัว หนึ่ง เก้า สอง สาม เก้า แปด ล่างให้เด่นศูนย์กับเก้า ชุดสองตัวล่าง สอง ศูนย์ สอง เก้า แปด ศูนย์ แปด เก้า ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคม เลขเด่นล่าง หก เข้าสองตัวล่าง หก หก นิตยสารบังเอิญ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม ให้เลขเด่น หก สาม เลขชุดสองตัว หก สาม หก สี่ หก เจ็ด หก เก้า สาม สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า เลขชุดคู่เงินงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม ให้เลขเด่น หก เด่นรอง เจ็ด เลขชุดสองตัว สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า หก สี่ หก เจ็ด หก แปด หก เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เลขชุดสามตัว เก้า หก สี่ สี่ หก เจ็ด เจ็ด หก แปด แปด หก เก้า สาม เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ด แปด สอง เจ็ด เก้า